ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาลสองทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กในเรื่องของการสื่อสารโดยใช้โทรศัพท์นะคะลูก ให้เด็กๆทุกคนเปิดหนังสือไปที่หน้า ยี่สิบสี่ ค่ะ การสื่อสารทางโทรศัพท์นะคะลูก เขาให้เราสนทนาจากภาพเขียนตัวเลขหนึ่งถึงตัวเลขสี่นะคะ ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมของภาพตามลำดับเหตุการณ์ เสร็จแล้วให้เราระบายสีรูปภาพนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูภาพกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะรับโทรศัพท์ต้องทำไมคะ ต้องมีเสียงดังจากโทรศัพท์ก่อนใช่ไหมคะ กริ๊งกริ๊งเสียงโทรศัพท์ดัง เราก็เขียนเลขหนึ่งลงไปใช่ไหมคะ ตามด้วย เมื่อเรารับสายแล้วเราต้องพูดว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ใช่ไหมคะ เขาก็จะถามว่า คุณพ่ออยู่บ้านไหมครับ ก็เป็นเลข เลขสองใช่ไหมคะ ต่อไปเมื่อเรารับโทรศัพท์แล้วเรารู้แล้วว่าเขาต้องการต้องการคุยกับคุณพ่อ เราก็ต้องทำไมคะ นำโทรศัพท์ไปให้คุณพ่อใช่ไหมคะอ่านำโทรศัพท์ไปให้คุณพ่อ พอคุณพ่อคุยโทรศัพท์เสร็จแล้ว เราก็ทำไมคะ นำโทรศัพท์กลับมาวางที่เดิมก็คือเลขสี่นั่นเองนะคะ อ่าเมื่อเด็กๆเขียนเลขหนึ่งถึงเลขสี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะอ่าไปทำกันเลยค่ะ
แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน หนึ่งวันได้ไข่หนึ่งฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน สองวันได้ไข่สองฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน สามวันได้ไข่สามฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน สี่วันได้ไข่สี่ฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟ ฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน ห้าวันได้ไข่ห้าฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน หกวันได้ไข่หกฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน เจ็ดวันได้ไข่เจ็ดฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน แปดวันได้ไข่แปดฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน เก้าวันได้ไข่เก้าฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน สิบวันได้ไข่สิบฟอง
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
ค่ะ ต่อไปนะคะลูกเป็นกิจกรรมแบบฝึกหัดการหาค่าจำนวนมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ โดยใช้รูปภาพนะคะ ให้เด็กๆทำเครื่องหมายกากบาททับภาพที่มีจำนวนมากกว่า และทำเครื่องหมายถูกทับภาพที่มีจำนวนน้อยกว่านั่นเองนะคะ เด็กๆก็ต้องมานับภาพกันก่อนนะคะอ่ามาดูตัวอย่างนะคะ ภาพผีเสื้อนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ผีเสื้อมีทั้งหมดอยู่สี่ตัว ต่อไปแอปเปิลมีกี่ผลคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ เจ็ดผล เพราะฉะนั้น ภาพไหนมีจำนวนมากกว่าคะ แอปเปิลนั่นเองก็ทำเครื่องหมายกากบาททับลงไป ส่วนที่เป็นรูปผีเสื้อก็ทำเครื่องหมายถูกทับลงไปแบบนี้นะคะ หน้าหนึ่งค่ะลูก อ่าในหน้านี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดการหารค่าจำนวนที่มากกว่าหรือน้อยกว่าโดยใช้ตัวเลขนะคะลูกอ่าให้เราสังเกตตัวเลขนะคะแล้วทำเครื่องหมายกากบาททับภาพที่มีจำนวนมากกว่าแล้วก็เครื่องหมายถูกทับภาพที่มีจำนวนน้อยกว่านะคะอ่ะมาดูข้อหนึ่ง อันนี้เลขหนึ่ง เลขหนึ่งก็คือมีของอยู่หนึ่งชิ้น เลขสองเลขสองก็คือมีของอยู่สองชิ้นเพราะฉะนั้นอ่ะเลขหนึ่งกับเลขสองอันไหนมีจำนวนมากกว่าหรือน้อยกว่าคะ เลขหนึ่งมีจำนวนน้อยกว่าก็ทำเครื่องหมาย ถูกทับลงไป เลขสองมีจำนวนมากกว่าก็ทำเครื่องหมาย กากบาททับลงไปนะคะอ่าเด็กๆลองไปสังเกตตัวเลขดูนะคะไม่ยากเลยนะคะอ่าสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะเรากลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ